สวัสดีค่ะ พบกับช่องหวยแม่นมาก channel ของเราในวันที่ 26 ธันวาคม 2565 นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางที่ 23 ของงวดประจำวันที่ 30 ธันวาคม 2565 แล้วก็เป็นคลิปแนวทางที่ 3 ของวันนี้นะสำหรับแนวทางนั้นแอดก็จะอ่านตามรายชื่อเหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วก็จะเรียงตามนั้นหรือจะสามารถดูที่หน้าปกที่แอดกำลังขึ้นอยู่ตอนนี้เลยก็ได้นะคะ เพราะทุกแนวทางนั้นหน้าปกจะอยู่ในคลิปทั้งหมดเลยสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็จะเริ่มที่แนวทางของแอดดีนะคะ ซึ่งแอดได้มา 3 ฉบับนะ แนวทางของแอด @poy แอดได้มา 2 ฉบับนะคะ แนวทางของแอดยายแลได้เพิ่มเติมมา 3 ฉบับนะ แนวทางของแอดมาลีซึ่งเป็นแนวทางล่างได้มา 2 ฉบับนะคะ แนวทางของปริศนาเริงสาร แนวทางของแอดเหนือเมฆนีออนแอดได้มารวมก็ 3 ฉบับนะคะ และปิดท้ายที่แนวทางของคุณสุมาอี้ซึ่งเป็นแนวทางบนสำหรับคลิปนี้ไม่มีเลขดับนะคะเราก็มาเริ่มดูทีละเจ้ากันเลยนะ เริ่มที่แนวทางของแอดดีนะคะสำหรับเจ้านี้แอดได้มา 3 ฉบับ ฉบับแรกนี้เป็นชุด 2 ตัวเต็มนะคะสำหรับผู้ที่แล้วนั้นก็เข้า 41 2 ตัวล่างเข้าตัวกลับนะ และในงวดนี้ให้มาก็จะมี 27 28 29 17 18 19 07 08 แล้วก็ 09 นั่นเองนะคะ ชุดนี้จะเข้าอีกไหม เราก็ลุ้นกันนะ ต่อมาค่ะฉบับที่ 2 นี้เป็นแนวทางชุดเน้นๆนะคะสำหรับผู้ที่นั้นต้องบอกว่าเข้า 930 3 ตัวโต๊ดนะสำหรับในงวดนี้นะคะ ชุดเน้นๆของแอดดีให้มานะคะ ก็จะมี 17 18 19 29 518 618 718 แล้วก็ 918 รู้สึกว่า 2 ตัวจะเน้นอยู่ที่ 18 นะ งวดนี้เราก็ลุ้นกันนะคะว่าจะเข้าอีกหรือเปล่าสำหรับชุดเน้นๆแอดดีนะ และฉบับที่ 3 นะคะ ก็จะเป็นแนวทางชุดวัดดวง ให้มาคือ 18 กับ 618 นะคะ ชุด 3 ตัวอย่าลืมตัดนะอาจจะเป็น 61 แล้วก็ 68 ก็ได้นะคะ เรามาต่อที่แนวทางของแอด @poy สำหรับเจ้านี้นะคะงวดที่แล้วนั้นแอดไม่ลงให้นะสำหรับในงวดนี้แอดได้มา 2 ฉบับ ฝั่งซ้ายมือฉบับสีดำนะคะ ให้มาบอกว่าให้แนวทางวิ่งรูดฟันอยู่ที่ 4 นะ แนวทางชุด 3 ตัว 2 ตัวนะคะ ก็จะมี 947 894 49 47 48 43 แล้วก็ 394 นะคะและฉบับที่ 2 ฝั่งขวามือแอดนะคะ เป็นแนวทาง 2 ตัวล่างตรงส่งท้ายปีเก่านะ ให้มาก็จะมี 3 5 3 6 3 7 3 8 3 9 4 5 4 6 4 7 4 8 4 9 9 5 9 6 9 7 9 8 แล้วก็ 99 นั่นเองนะคะ เราก็มาลุ้นกันนะคะว่างวดนี้จะเป็นยังไง จะ เข้าฉบับไหนแอดปอยนะคะ ลงให้เรียบร้อยแล้วเผื่อว่ามีใครตามหาอยู่นะ เรามาต่อที่แนวทางของแอดเดนแลนนะคะแอดได้มาเพิ่มเติม3ฉบับฉบับแรกนะคะ ฝั่งซ้ายมือเป็นแนวทางชุด2ตัวรองทานนะคะ ให้มา เลขเด่นอยู่ที่4กับ8ให้2ตัวมานะคะ ก็จะมี 48 82 43 37 38 18 41 42 58 แล้วก็64นะคะ ต่อมาค่ะฉบับที่2ฝั่งขวามือนะคะ เป็นแนวทางชุด3ตัวนะงวดนี้เด่นอยู่ที่4กับ8นะ ให้3ตัวมานะคะ ก็จะมี3 4 8 3 8 2 7 4 3 4 3 7 3 1 8 8 4 1 6 4 2 แล้วก็6 5 8นะคะ และฉบับที่3นะคะ เป็นแนวทางชุด2ตัว3หางก็จะมี1 2 6 0 แล้วก็62นะคะ งวดนี้ลุ้นกันว่ายายแลจะเข้าฉบับไหนดีนะคะ เรามาต่อที่แนวทางของแอดมาลีซึ่งแอดได้มาเป็นแนวทางล่าง2ฉบับนะคะ ฝั่งซ้ายมือเป็นเด่นล่าง งวดนี้เด่นล่างอยู่ที่7กับ0นะคะ แล้วก็ฉบับที่2ฝั่งขวามือเป็นแนวทางล่าง2ตัวนะคะ ก็จะมี 70 76 79 02 06 แล้วก็09นะคะแอดจะได้ว่ามีท่านหนึ่งขอมาอยู่นะสำหรับแนวทางแอดมาลีนะคะแอดได้มาเป็นแนวทางล่างนะสำหรับคลิปนี้นะคะ เรามาต่อที่แนวทางของปริศนาเริงสาร มีใครรอไหมเจ้านี้ ปกติจะมีอยู่ท่านหนึ่งนะคะที่รอเจ้านี้ที่ตามเจ้านี้อยู่นะ สำหรับในงวดนี้ไม่ต้องตามหา ลงให้เรียบร้อยนะสำหรับในงวดนี้นะคะ ปริศนามีอยู่ว่าโชคดีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะ ตามนี้เลยนะคะ มีโกะอยู่ใช่ไหมแล้วก็มีคนอยู่2คน3คนนะ ตามนี้เลยนะคะ และเรามาดูที่ตัวเลขฝั่งซ้ายมือเนาะ ให้มาเท่าที่แอดเห็นนะคะก็จะมีเลข3เลข0เลข6เลข0เลข5เลข8ประมาณนี้ค่ะ เท่าที่แอดเห็นเนาะ ถ้าท่านไหนนะคะที่แปลออกนะคะก็ ถ้าถูกนะคะก็ขอให้รวยกันไปนะคะนะ แคปไปนะคะใครที่เราที่ตามนะปริศนาเริงสารแล้วเราก็มาลุ้นกันนะคะ เรามาต่อที่แนวทางของเหนือเมดิออนนะคะซึ่งเจ้านี้แอดได้มาอยู่3ฉบับนะคะฉบับแรกนี้นะคะก็จะเป็นแนวทาง ล่างตรงๆนะคะใช่ไหมสำหรับผู้ที่แล้วนั้นก็เข้า1 4 2ตัวล่างตรงๆนะคะสำหรับในงวดนี้นะคะล่างตรงๆแอดเหนือเมนีออนนะคะก็จะมี73 71 70 84 81 80 92 95แล้วก็90ให้เน้นที่วงกลมไว้นะคะแต่ถ้าไม่ชอบพิมพ์ให้ก็เลือกเอาที่ตัวเองชอบเลยนะ ต่อมาค่ะฉบับที่2ฝั่งซ้ายมือแอดนะเป็นในทางเด่นล่างให้มาคือ92นะคะและฉบับที่3ฝั่งขวามือแอดเป็นในทางล็อกล่างให้มาคือ70สำหรับเดอะเมนีออนนะคะจะเข้าฉบับแบบพิมพ์หรือฉบับแบบเขียนเราก็ลุ้นกันหรือถ้าแอดได้เพิ่มเติมมานะคะแอดก็จะลงให้อีกนะ แล้วเรามาปิดท้ายแนวทางของคุณสุมาอี้นะคะซึ่งเป็นแนวทางบนงวดนี้คุณสุมาอี้บอกว่าให้เด่นบนอยู่ที่8รอง4นะ ให้ชุด3ตัวบนมาก็จะมี584 583แล้วก็581นะคะอันนี้คือตัวเด่นๆเนาะ รอง474 473 471 754 753แล้วก็751นั่นเองนะคะ ถ้าไม่ชอบที่ จับ3ตัวให้ หรือยังไงนะคะก็สามารถที่จะจับ ได้ตามนี้นะคะมีเลขวินนะ8 4 1 3 5 7นะคะหรือจะจับวิน2ตัวก็ได้นะคะ เราก็มาลุ้นกันนะคะว่าคุณสมอิงงวดนี้จะเข้าหรือเปล่าในทางบนนะคะ ค่ะแอดก็ต้องขอบคุณแนวทางทุกๆแนวทางเลยนะคะแล้วก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมที่องค์เรานะคะถ้าดูแล้วชอบนะแอดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดแนวทางที่แอดได้นำมาแบ่งปันหรือถ้าแอดนั้นนำเสนอผิดพลาดประการใดนะคะแอดก็ต้องขออภัยไว้ในโอกาสนี้ด้วยนะคะแล้วเรามาเจอกันใหม่นะสวัสดีค่ะ